พูดถึงเรื่องสวนสมุนไพรนะ จริงๆอำเภอบ้านด่านลานหอยเนี่ย สมัยที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยแล้วมันมันก็แล้งกันดารเนี่ยนะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเรามาอยู่แล้วเราจะทำอะไรอะทำอะไรเป็นที่พึ่งให้กับญาติโยมได้ นอกจากธรรมะ ที่ต้องใช้ชีวิตประจำวัน ตอนนี้การเจ็บป่วยการเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยคนเรามันก็ จะต้องดำเนินชีวิต อยู่ ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ที่วังตะเคอเนี่ย ก็เลยเกิดคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้ญาติโยมได้บ้าง ก็เลยคิด ช่วยเหลือญาติโยมโดยการนำสมุนไพรมาใช้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายการเดินทางเมื่อก่อนนี่ก็ลำบาก เสร็จแล้วก็ นำมาใช้เสร็จแล้วมันก็เหลือเหลือก็นำมาปลูก ปลูกเพื่อที่จะรอคนอื่นต่อที่จะขอการช่วยเหลือต่อแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆหลังจาก คนมันก็ไม่ได้เป็นโรคเดียวนะเป็นโรคนั้นมั่งโรคนี้บ้างอันนี้สมุนไพรเราใช้แต่ละอย่างละอย่างมันก็ ต่างกันเมื่อต่างกันปุ๊บเนี่ยเราก็เกิดการสะสม พันธุ์สมุนไพร สะสมพันธุ์สมุนไพรเพื่อให้ศึกษาแล้วก็นำมาใช้ อันนี้คือคือคือเหตุผลนะจริงๆก็คือว่าสมุนไพรเนี่ย โดยเฉพาะวัดวังตะเคอเนี่ย ไม่อยากเป็นภาระของสังคมหรือไม่อยาก จะไป อาศัยสังคมอย่างเดียว นะเราคิดว่าน่าจะเป็นที่พึ่งของสังคมได้ ก็เลยเกิด การอยากปลูกอยากสะสมเพื่อที่จะให้ ให้ศึกษาให้เด็กได้เรียนรู้ ทุกวันนี้นี่ เด็กปัจจุบันนี่จริงๆยังแยกไม่ได้ไม่ออกนะบางบางคนนะเคยถามเนี่ยบางคนยังแยกกะเพราไม่ถูกโหระพาไม่ถูก ใบมังลักก็ไม่ถูกก็ยังยังแยกไม่ถูกอะไรก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะทำตรงนี้ที่จะช่วยเหลือสังคมได้ ไม่อยากเอาเปรียบสังคมเนาะเราก็ก็เลยคิดว่าเอามาปลูก เพื่อที่ให้การเรียนรู้หลังจากการมีการมีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะแล้วเนี่ย ก็เกิดการเพาะขยายพันธุ์เพื่อที่จะให้ไปปลูกที่บ้าน ก็สามารถที่จะนำมาใช้ใน ชีวิตขั้นพื้นฐานเลย นะอย่างเช่นต้นอะไรอังกาบอย่างเงี้ย นะฟ้าทลายโจรอย่างเงี้ยเห็นไหมที่ที่อ่าที่ ใช่ที่ที่มันใช้นี่อย่างนี้เลยอย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยมันไม่ใช่เพราะโควิดนะสมัยโรคซาร์ใหม่ๆของเราสุโขทัยเนี่ยเราส่งให้กับศูนย์วิจัยการแพทย์ นนทบุรีเนี่ยแล้วก็ทำทำ เอาซื้อจากชาวบ้านส่งไปให้ เพื่อที่จะไปส่งให้กับเมืองจีนสมัยโรคซาร์ระบาดนะเราก็ทำอย่างนั้น เนี่ยเป็นเหตุผลให้ให้ให้เด็กทุกวันนี้ให้ญาติโยมทุกวันนี้ได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีคุณค่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างกับ สมอมะขามป้อมอย่างเงี้ยอย่างศูนย์การแพทย์เอาไป ผลิตเป็นชาชง เป็นยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยขั้นพื้นฐานจริงๆแล้วเราเราเองเราสามารถนำมาใช้ได้ในในเบื้องต้น ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อไม่จำเป็นจะต้องไปหาหมออะไรเงี้ยนะเราก็พยายามจะให้เรียนรู้ในเรื่องการนำมาใช้ อย่างเงี้ยนะ โดยการส่งเสริมชาวบ้านไปเรียนแพทย์แผนไทย นะเพื่อนำความรู้เข้ามาอยู่ในชุมชนของเราเนี่ย เธอทำถึงขนาดนั้นเพราะว่าของเราศูนย์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรของเราเนี่ย เป็นที่เรียนรู้ของสมาคมแพทย์แผนไทยสุโขทัยราชธานี เป็นสถานที่ศึกษาพันธุ์ไม้ให้กับมหาลัยนเรศวร เป็นที่ศึกษาพันธุ์ไม้ให้กับมหาลัยชุมชนจังหวัดตาก อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เนี่ย ได้คืนทุนทางสังคมถือถือว่าเราก็ ทำเต็มเราทำเต็มที่เราเราถือว่าเราก็คุ้มเราไม่ได้หวังอะไรหวังเพียงแต่ว่าสักวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วก็เด็ก
สามต่อ
สานต่อสามารถที่จะรู้จัก เออนี่ฉันมารู้จักไอ้นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นเนี้ยนะเราก็อยากให้เป็นอย่างนี้ที่นี่ไม่ใช่มีมีอย่างเดียวนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยโยมมาเอาต้นอังกาบ ซึ่งอังกาบเนี่ยยังดังอยู่ยังยังใช้ได้ผลอยู่ ในในคนที่เขาสนใจเมื่อกี้มาเอาเนี่ย
เอาไปทำอะไร
เขาก็เอาไปเอาเขาไปรู้จากไหนมาไม่รู้ว่าแก้มะเร็ง
อ๋อ
อ่าเขาก็มาขอเราฮะเขามาขอเรา เนี่ยเราก็ก็ให้แล้วก็ให้ให้ความรู้ให้ให้แยกแยะด้วย บางคนก็ไปพูดว่า อังกาบมีตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆไม่ใช่อังกาบก็คืออังกาบ ถ้าจะเป็นตัวเมียเขาเขาถือว่าทองมันช่างเป็นตัวเมียเนี่ยอย่างเงี้ยศูนย์เรียนรู้เรามีแยกให้ดูเลยว่า
ไม่ใช่ค่ะ
นี่คือกะเพราแดงนะนี่คือกะเพราขาวนะนี่คืออังกาบนะนี่คือทองพันช่างนะนี่คือตรีชวานะ เนี่ยก็มีให้ดูอย่างเงี้ยมีให้ศึกษา ตั้งเจ็ดแปดร้อยชนิดอ่ะของเราเนี่ย นะจริงๆก็ไม่อยากจะพูดออกอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีใครสนับสนุนนะ นะเวลามาดูงานนี่ก็มาที่เนี่ย โคกหนองนาก็มาดูงานที่เนี่ยที่นี่ก็เป็นต้นแบบของโคกหนองนาไม่ได้คิดว่าอยากได้หน้าหรืออยากดังไม่ใช่แต่คิดว่า ทุกคนเอาไปปลูกทุกคนไม่ใช่ทุกคนไปปลูกแล้วก็จะได้เรียนรู้กันไงทุกคนไปปลูกไปปลูกเนี่ย ก็จะได้มีมีมีอะไรมีพันไม้สมุนไพรขยายออกไป อย่างกับของเราเนี่ยโครงการ โรงเรียนรักสมุนไพรเก้าอำเภอเก้าโรงเรียนเราก็ทำโครงการให้ฟรีโดยงบประมาณของการแพทย์แผนไทยของสมาคมแพทย์แผนไทยนะ แล้วก็วัดเก้าวัดเก้าอำเภอเราก็ให้ไป เพาะพันธุ์สมุนไพรให้ขยายไปปลูกในวัดในอะไรเงี้ย จุดประสงค์ก็คือว่า ต้องการให้โยม เรียนรู้เรื่องสมุนไพรให้รู้จักสมุนไพรแล้วก็นำมาใช้ในขั้นพื้นฐาน ของการดำเนินชีวิต นี่คือจุดประสงค์ ส่วนลึกๆจริงๆก็คือว่าเอ๊ะ วัดเรามันไม่มีอะไรเด่นอะไรดังอย่างหนึ่งใช่ไหมมันดูแล้วรู้สึกว่าเรามันเหมือนไม่ค่อยมีค่าตัวเราเนี่ยนะมันก็กินทั้งโยมไปวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรา น่าจะทำอะไรที่มันดูแล้วมีค่าให้กับ ญาติโยมอะไรเงี้ยนะอันดับแรกนะญาติโยมเพราะเราอาศัยญาติโยม กินทุกวันอะไรเงี้ย มันก็ได้ผลอย่างที่ ที่เห็นเนี่ยนะก็เป็นแต่ละหน่วยก็มาศึกษาดูงานมา ขอพันธุ์เพราะฉะนั้นที่วัดวังตะคอนเนี่ย เป็น ทุกอย่างในเรื่องของต้นไม้นะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ถือว่า เราก็สำเร็จในส่วนหนึ่งที่เราได้ ทำตรงนี้แล้วก็เป็นที่สนใจเป็นที่ต้องการ ของประชาชนฮะใช่